พ่อแม่พี่น้องชาวไทยเอ้ย โอ้โห วันนี้ต้องบอกเลยว่ามีเรื่องเด็ดเรื่องใหญ่ที่ฟังแล้วต้องอุทานแบบสะดุ้งกันทั้งบ้าน ญี่ปุ่นนะครับ ญี่ปุ่นที่เราเคยคิดว่าแน่นปึก แข็งแรงสุดๆ ตอนนี้ถึงกับผงะ ตกใจจนเหมือนเจอของแข็งใส่กลางหน้าผาก เพราะไทยเราดันพุ่งขึ้นเหนือทุกคาดการณ์แบบฉุดไม่อยู่จริงๆ โอ้ย มันอะไรจะขนาดนี้ คือญี่ปุ่นหลายสำนักเขามองไทยต่ำเกินไป มองแบบครึ่งตา เหมือนคิดว่าไทยจะยังง่อยๆเดิมๆ แต่พอข้อมูลจริงโผล่มาเท่านั้นแหละ อุ๊ย ตายวายกรีดตัวเลขหลายตัวดีเกินคาด จนญี่ปุ่นเองต้องหันมามองใหม่แบบ เอ๊ะ นี่มันไทยประเทศเดิม หรือไทยประเทศโหมดใหม่กันแน่ อย่างแรกที่ทำญี่ปุ่นงงคือการฟื้นตัวของการจับจ่ายบ้านเราแหมพ่อแม่พี่น้องชาวไทยเอ้ย โอ้โห คนไทยเรานี่ไม่ธรรมดา เศรษฐกิจโดนบีบมาหลายปี แต่พอกลับมาได้ปุ๊บปั๊บปั๊บปั๊บกลับมาจับจ่ายแบบแรงจัด เหมือนรถติดเทอร์โบทำให้นักวิเคราะห์ญี่ปุ่นงงเป็นไก่ตาแตก อย่างต่อมาเงินลงทุนจากต่างชาติไหลกลับไทยแบบเงียบๆแต่หนักมาก หลายบริษัทญี่ปุ่นที่เคยมองไทยเป็นตัวเลือกเสริม ตอนนี้เริ่มขยับ เริ่มหัน เริ่มสนใจไทยมากขึ้นกว่าเดิมหลายเท่า โอ้แม่เจ้า เขาถึงกับยอมรับเลยว่า ไทยกำลังกลายเป็นศูนย์กลางใหม่ของภูมิภาคแบบไม่เกรงใจใคร ยังไม่พอ การส่งออกไทยปรับตัวเร็วชิบหาย ปรับจนญี่ปุ่นตามไม่ทัน ปรับจนคนญี่ปุ่นพูดว่าไทยนี่มันยืดหยุ่นเป็นบ้า แต่นี่เราไม่ได้ใช้ศัพท์ฝรั่งนะ เอาเป็นว่าเขาพูดทำนองว่าไทยปรับตัวยอมรับตลาดใหม่ แบบเร็วสะท้านโลกจริง ๆ แล้วที่เด็ดสุดคือภาพรวมประเทศเราเปลี่ยนไปมากกว่าที่ญี่ปุ่นคิดหลายเท่า ไทยกลายเป็นประเทศที่โตเชิงคุณภาพ ไม่ใช่โตแบบใช้แรงขวานผ่าซากอีกต่อไป มีนวัตกรรม มีเทคโนโลยี มีฝีมือคนรุ่นใหม่ที่ไฟแรงจัดอีกด้วย พ่อแม่พี่น้องชาวไทยเอ้ย โอ้โห ฟังแล้วมันชื่นใจสุดๆ เพราะนี่ไม่ใช่เรื่องมโน ไม่ใช่เรื่องมุก นี่คือข้อมูลจริงที่ทำญี่ปุ่นต้องหันหัวกลับมามองไทยแบบเต็มสองตา และนี่เพิ่งเริ่มต้นเท่านั้นนะ ความพุ่งของไทยมันยังมีอีกเป็นชุด ตอนหน้าเราจะไปล้วงลึกว่าทำไมเยนถึงอ่อน ทำไมญี่ปุ่นถึงสั่น ทำไมไทยถึงได้ประโยชน์เต็มๆแบบนี้ ขอบอกเลยว่าเรื่องมันกำลังจะมา พ่อแม่พี่น้องชาวไทยเอ้ย โอ้โห วันนี้ต้องบอกเลยว่าเรื่องมันมาก หลายคนงงว่าทำไมช่วงนี้ญี่ปุ่นถึงมีอาการคล้ายๆ สะดุ้งโหยง เศรษฐกิจสั่นเป็นใบไม้ลู่ลม เหตุผลมันอยู่ที่ค่าเงินเยนนี่แหละ อ่อนจนคนญี่ปุ่นเองยังร้องโอยกันทั้งประเทศ แบบว่าอ่อนชนิดที่ใครเห็นก็ต้องขยี้ตาสามรอบว่าเอาจริงดิ ค่าเงินเยนที่เคยเข้ม แข็งน่าเกรงขาม ตอนนี้อ่อนลงแบบน่าตกใจ และมันไม่ได้อ่อนแบบสุ่ม 4 สุ่ม 5 นะ แต่มาจากปัจจัยสะสมหลายปีของญี่ปุ่น ทั้งเรื่องผู้สูงอายุเยอะขึ้น การจับจ่ายภายในแผ่ว แถมดอกเบี้ยต่ำยาวเป็น 10 ปี โอ้ย เหมือนญี่ปุ่นกำลังวิ่งในรองเท้าขาดๆเหนื่อยจะตายอยู่แล้ว ยังต้องแบกปัญหาอีกเพียบ แต่จุดที่โคตรเด็ดคือเยนอ่อนนี่แหละ มันทำให้เงินทุนจากญี่ปุ่นไหลออกนอกประเทศแบบหนักมาก คนญี่ปุ่นจำนวนไม่น้อย เริ่มมองว่า เอ๊ะ เก็บเงินไว้ในประเทศมันโหดลงทุกวันสิวะ เลยพากันหาที่ใหม่ ที่เงินนิ่งกว่า ปลอดภัยกว่า และค่าครองชีพไม่แรงจนหายใจไม่ออก แล้วมันพุ่งมาที่ไหนล่ะ ไทยเรานี่แหละพ่อแม่พี่น้อง ชาวไทยเอ้ย โอ้โห ฟังแล้วมันภูมิใจโคตร เพราะเขามองเงินบาทของเรานิ่งกว่า ค่าครองชีพยังโอเค แถมไทยมีอนาคตทางเศรษฐกิจที่ดูสดใสกว่าแบบเห็นๆ ไม่ใช่แค่เงินนะ คนก็มา นักท่องเที่ยวญี่ปุ่นนี่ทะลักอีกกระลอก อัตราแลกเปลี่ยนทำให้ค่าใช้จ่ายในไทยคุ้มแบบสุดติ่ง คนญี่ปุ่นบางคนบอกว่ามาไทยกินดีอยู่ดีจนงงว่าทำไมมันถูกจังวะ ก็แน่นอนเยนอ่อน แต่ไทยเราก็ไม่ได้แพงจนเกินไปทำให้เขาแห่มาเที่ยว มาซื้อของมาใช้บริการแบบอยู่สบายเฉิบ ส่วนบริษัทญี่ปุ่นใหญ่ๆหลายเจ้าตอนนี้เริ่มส่ายหัวในประเทศตัวเอง เริ่มตัดต้นทุน ปิดสาขา ลดการลงทุนในประเทศตัวเอง แต่หันมาเพิ่มสาขาในไทยแทน โอ้แม่เจ้า อะไรจะดีขนาดนั้น เพราะเขาเห็นว่าไทยคือจุดลงจอดของอนาคต ไม่ใช่แค่ฐานผลิตแบบเดิม แต่เป็นที่ตั้งของโอกาสใหม่ๆ และที่มันน่าตกใจสุดๆ คือ ยิ่งเยนอ่อนเท่าไหร่ ไทยยิ่งได้ประโยชน์รัวๆ ไม่ว่าจะเป็นการลงทุน การท่องเที่ยว หรือแม้แต่การค้าระหว่างไทยกับญี่ปุ่น มันลงล็อกเป็นลูกโซ่แบบโคตรสวยงาม เพราะฉะนั้นวันนี้ถ้าถามว่าทำไมคนญี่ปุ่นถึงเริ่มหันมามองไทยแบบจริงจัง ก็ต้องตอบว่าเพราะเยนอ่อนนี่แหละ มันเหมือนเสียงเตือนดังสนั่นบอกให้ญี่ปุ่นต้องออกจากจุดเดิม และจุดที่เขาเลือกจะขยับมาก็คือไทยเราพ่อแม่พี่น้องชาวไทยเอ้ย โอ้โห ฟังแล้วมันชื่นใจสุดๆ ใช่ไหมล่ะ ตอนหน้าเราจะไปเจาะกันต่อว่าญี่ปุ่นประเมินไทยพลาดไปตรงไหนบ้าง ถึงได้อึ้งกันเป็นแถว บอกเลยว่าเด็ดสรติ พ่อแม่พี่น้องชาวไทยเอ้ย โอ้โห วันนี้บอกเลยว่าเนื้อหามันถึงใจแบบต้องตบเข่าเปรี้ยง เพราะเราจะมาเล่ากันว่า ญี่ปุ่นเนี่ยประเมินประเทศไทยพลาดไปกี่ดอก แล้วพลาดยังไงถึงได้อึ้งกันทั้งหมู่บ้านทำหน้าตกใจเหมือนเห็นผีตอนกลางวันแสกๆ เริ่มจากข้อแรกก่อนเลย ญี่ปุ่นมองว่าการจับจ่ายของคนไทยจะยังซึมซึมเศร้าๆ เหมือนโดนฝนสาด แต่ที่ไหนได้ คนไทยฟื้นตัวเร็วแบบหัวร้อนสุดๆ เงินเริ่มหมุน ร้านเริ่มขายดี ตลาดกลับมาคึกคักแบบโคตรไว จนญี่ปุ่นพูดไม่ออกทำหน้าเหลือหลาแบบอ้าว เอ้ยทำไมไวไปวะ ข้อ 2 การลงทุนจากต่างชาติญี่ปุ่นคิดว่าไทยยังไม่พร้อม ยังไม่เด่น ยังไม่ใช่ตัวเลือกบนโต๊ะใหญ่ แต่อ๋อ ยเหมือนโดนตบกะโหลกเบาๆ เพราะนักลงทุนหลายประเทศแห่กลับเข้าไทย ทั้งเปิดโรงงานทั้งตั้งสำนักงาน ทั้งลงเงินโครงการใหม่ทำเอาญี่ปุ่นต้องหันคอแทบหักว่า เอ๊ะ ไทยมันขึ้นมาขนาดนี้ตั้งแต่เมื่อไหร่ ข้อ 3 การส่งออกไทยเขาคิดว่าเราจะโดนกระแสเศรษฐกิจโลกกระแทกจนจุก แต่สิ่งที่เกิดขึ้นคือ ไทยปรับตัวเร็วเห็นผลชัดยิ่งกว่าผู้เล่นยูโดกระโดดล็อกคอ เราหาตลาดใหม่ ปรับสินค้า ปรับเส้นทางจนยอดส่งออกดีเกินคาด ญี่ปุ่นนี่ถึงขั้นต้องอุทานว่าโธ่เอ้ยนึกว่าไทยจะล้ม แต่เสือกเด้งกลับแรงกว่าเดิม ข้อ 4 เรื่องที่ญี่ปุ่นพลาดแรงสุดๆ คือ พลังของคนรุ่นใหม่ไทย ญี่ปุ่นยังคิดว่าไทยเป็นประเทศเชื่องช้าทำอะไรต้องรอช้าๆ ชิวๆแต่ที่ไหนได้ คนรุ่นใหม่ไทยนี่ไฟลุกพรึบ ทักษะดี ความคิดไวทำงานเร็ว ปรับตัวทันโลก แถมยังสร้างแนวทางใหม่ๆ แบบไม่ง้อใคร จนญี่ปุ่นอ้าปากค้างแบบเอ้ยไทยเป็นแบบนี้ตั้งแต่เมื่อไหร่ ทั้งหมดนี้มันไม่ใช่เรื่องโชคช่วยนะ แต่มันคือการที่ไทยเราเปลี่ยน โครงสร้างทั้งเศรษฐกิจทั้งการทำงานทั้งทัศนคติ มันขยับพร้อมกันจนต่างชาติที่เคยมองต่ำต้องถอยหลังและตั้งหลักใหม่พ่อแม่พี่น้อง ชาวไทยเอ๋ยอ๋อย ฟังแล้วมันสะใจจริง ๆ ญี่ปุ่นพลาดแบบเต็มๆ เพราะยังใช้ภาพจำเดิมๆ มาดูไทย ทั้งที่ไทยตอนนี้มันโหมดใหม่แล้ว โหมดจัดหนัก โหมดพัฒนา โหมดเดินหน้าไม่รอใครทั้งนั้น และตอนต่อไปเราจะจับประเด็นร้อนสุดๆว่าทำไมไทยต้องเพิ่มงบลงทุนตอนนี้ แล้วมันจะทำให้ประเทศพุ่งแค่ไหน บอกเลยว่าลุกเป็นไฟแน่นอน
พ่อแม่พี่น้องชาวไทยเอ๋ย โอ้โห วันนี้ขอบอกก่อนเลยว่า เนื้อหานี่มันสุดติ่ง แบบต้องนั่งฟังให้จบ เพราะคำถามใหญ่ที่คนพูดกันทั้งเมืองคือทำไมไทยต้องรีบเพิ่มงบลงทุนตอนนี้วะ บอกเลยว่าไม่ใช่ความฟุ่มเฟือย ไม่ใช่การทุ่มมั่วๆ แต่เป็นช่วงเวลาทองที่ถ้าพลาดไปนะ แม่งเสียดายจนทุบโต๊ะ เริ่มจากอย่างแรกเลย โลกมันเปลี่ยนเร็วชนิดแบบหายใจไม่ทัน ประเทศไหนลงทุนช้าเท่ากับตกขบวนทันที และตอนนี้ไทยอยู่ในจังหวะที่เรียกว่าหน้าเปิดทาง ช่วงเวลาที่โลกกำลังมองภูมิภาคเราแบบตาเป็นประกาย โอ้ย จะปล่อยหลุดมือได้ไงล่ะ 2. โครงสร้างพื้นฐานบ้านเรา ทั้งถนน ราง ไฟฟ้า ดิจิทัล พลังงานสะอาด ถ้าเรายังเดินแบบค่อยๆ ขยับเหมือนเต่าคลาน นักลงทุนต่างชาติ โดยเฉพาะญี่ปุ่น จีน เกาหลี จะไปลงประเทศอื่นทันที แต่ถ้าไทยลงทุนตอนนี้ ลงให้มันเห็นภาพชัดๆว่า เราเอาจริงนะเว้ย เม็ดเงินจากต่างประเทศจะไหลมาแบบยกเข่ง พร้อมโรงงาน พร้อมศูนย์วิจัย พร้อมงาน พร้อมเงินเต็มมือ พ่อแม่พี่น้องชาวไทยเอ๋ย โอ้โห มันจะดีขนาดไหนลองคิดดูสิ 3. การลงทุนภาครัฐมันไม่ใช่แค่เอาเงินไปโปรยเล่นนะ แต่มันคือการจุดไฟให้เอกชนกล้าลงตาม เหมือนเราจุดเชื้อไฟกองใหญ่ พอรัฐเริ่ม เอกชนญี่ปุ่นก็จะพูดว่า เออ ไทยเขาขยับแล้วเราก็ต้องลงว่ะ และทุนญี่ปุ่นนี่ไม่ใช่ทุนเล็กๆนะ ลงทีเป็นหมื่นล้าน แสนล้าน พลาดทีคือเสียโอกาสแบบบ้าเลือด 4. ไทยเรากำลังจะเข้าสู่โลกธุรกิจใหม่ พลังงานสะอาด รถไฟฟ้า ศูนย์ข้อมูล ระบบดิจิทัล ถ้าไม่ลงทุนวันนี้ อีก 3 ปีจากนี้เราจะถูกประเทศรอบบ้านแซงแบบฝุ่นตลบ และเราก็จะมานั่งคร่ำครวญว่า รู้งี้ลงตั้งแต่ตอนนั้นก็ดี แต่ตอนนั้นแหละสายเกินไปแล้ว และที่หนักสุดคือ หากไทยไม่ลงทุนในตอนที่ญี่ปุ่นกำลังสั่นจากค่าเงินอ่อน ไทยจะเสียโอกาสรับเม็ดเงินที่กำลังไหลออกมาจากญี่ปุ่นแบบเป็นคลื่นยักษ์ ทั้งบริษัท ทั้งคน ทั้งเงิน ทุกอย่างกำลังมองหาที่ลงใหม่ และไทยคือจุดที่พร้อมที่สุด ถ้าเรากล้าพอ พ่อแม่พี่น้องชาวไทยเอ๋ย โอ้โห ฟังแล้วมันชัดเลยว่าการเพิ่มงบลงทุนตอนนี้ไม่ใช่เรื่องเลื่อนผ่าน แต่เป็นเรื่องที่ต้องทำเดี๋ยวนี้ เหมือนมีฟ้าผ่าลงมากลางหัวว่า ถ้าช้าจะเสียของ ตอนต่อไปเราจะไปในมุมโคตรเด็ดว่าการเล่าเรื่องใหม่ของประเทศไทยสำคัญยังไง ทำไมต้องปรับภาพลักษณ์ให้ญี่ปุ่นตะลึงอีกรอบ บอกเลยว่าเผ็ดจนลิ้นชา
พ่อแม่พี่น้องชาวไทยเอ๋ย โอ้โห วันนี้คือของดีของจริง เพราะหัวข้อวันนี้มันแทงใจดำที่สุด ไทยเราเนี่ยนะ ถูกต่างชาติ โดยเฉพาะญี่ปุ่น มองผิด มองต่ำ มองพลาด มานานแค่ไหนแล้วก็ไม่รู้ แต่ถึงเวลาแล้วโว้ย ที่เราต้องลุกขึ้นมา เล่าเรื่องไทยใหม่ ให้โลกมันเห็นสักทีว่าประเทศเรามันไม่ได้เหมือนเดิมอีกต่อไปแล้ว โอ้ย เล่าแล้วของขึ้น เพราะญี่ปุ่นหลายแห่งยังติดภาพไทยแบบเก่าๆ เหมือนภาพเมื่อหลายสิบปีก่อน คิดว่าไทยช้า คิดว่าไทยตามหลัง คิดว่าไทยต้องรอคนอื่นจูงมือ แต่วันนี้แม่งไม่ใช่เลย ไทยตอนนี้คือไทยเวอร์ชั่นใหม่ ไฟลุกเป็นเปลว เมืองก็พัฒนา ธุรกิจก็ดันขึ้น ระบบดิจิตอลก็โตเหมือนเห็ดงอกหลังฝน แต่ปัญหาคือโลกยังไม่รู้ ญี่ปุ่นยังไม่รู้ หลายประเทศยังใช้ภาพจำเดิมๆ มองไทยแบบครึ่งหลับครึ่งตื่น โอ้โห มันน่าโมโหจริงๆ ไทยเราต้องเริ่มเล่าเรื่องแบบใหม่ แบบชัดๆว่าเรานี่แหละ ประเทศศูนย์กลางใหม่ของภูมิภาค ต้องเล่าให้เห็นว่าไทยไม่ใช่ลูกไล่ใคร แต่ไทยคือประเทศที่คิดเอง ทำเอง และกำลังดันตัวเองขึ้นไปสู่ระดับสูงกว่าเดิม ชนิดคนทั้งโลกต้องเหลียวหลังมอง ต้องเล่าให้ญี่ปุ่นเห็นว่าไทยมีทั้งทักษะคนรุ่นใหม่ที่เฉียบแบบบาดมือ มีเมืองใหญ่ที่คึกคัก มีธุรกิจสายสร้างสรรค์ที่โตแบบเดือดพล่าน มีการท่องเที่ยวที่แข็งแรงแบบหาใครเทียบยาก แถมยังเป็นประเทศที่ต่างชาติอยู่สบาย ใช้ชีวิตง่าย ทำงานง่าย ทุกอย่างคล่องจนคนญี่ปุ่นมาแล้วร้องเออ โคตรสะดวก ไม่ใช่แค่บอกว่าไทยดี แต่ต้องเล่าแบบชัดๆว่า ไทยกำลังเปลี่ยนผ่าน ไทยกำลังยืนขึ้น ไทยกำลังพุ่งไปข้างหน้าแบบไม่หันกลับ พ่อแม่พี่น้องชาวไทยเอ๋ย โอ้โห ถ้าเรายังไม่ลุกขึ้นมาเล่า โลกก็จะยังใช้ภาพจำเก่าๆ มองเราแบบมุมแคบๆ ต่อไป และญี่ปุ่นเองจะยังมองไทยแบบผิดเพี้ยน ไม่รู้ว่าไทยคือประเทศที่กำลังกลายเป็นศูนย์กลางใหม่ของเศรษฐกิจเอเชีย ยิ่งตอนนี้ญี่ปุ่นกำลังอ่อนแงน เพราะค่าเงินอ่อนและเศรษฐกิจในประเทศเริ่มชะลอ นี่แหละจังหวะทองของไทย ถ้าเราเล่าเรื่องไทยให้ชัด เล่าให้ตรงใจ เล่าให้เห็นภาพว่าเราพร้อมต้อนรับ พร้อมพัฒนา พร้อมลงทุน ญี่ปุ่นจะยิ่งสนใจไทยมากขึ้นเป็นเท่าตัว และความเด็ดคือ เมื่อญี่ปุ่นเริ่มเห็นความจริงของไทยเต็มตาเมื่อไหร่ เม็ดเงิน การลงทุน เทคโนโลยี ความร่วมมือมันจะไหลมาแบบน้ำป่าทะลัก พ่อแม่พี่น้องชาวไทยเอ๋ย โอ้โห ถึงเวลาแล้วที่ไทยต้องสร้างเรื่องเล่าใหม่แบบแรงๆ ให้โลกทั้งโลกต้องหันมามองเราแบบไม่กระพริบตา ตอนหน้าเตรียมลุกจากเก้าอี้ เพราะเราจะพูดถึงการไหลของเงินญี่ปุ่นที่กำลังทะลักออกจากประเทศตัวเอง แล้วกำลังเล็งมาที่ไทยแบบน่าตกใจสุดๆ เดือดจัดเต็ม บอกเลยว่าพลาดไม่ได้
พ่อแม่พี่น้องชาวไทยเอ๋ย โอ้โห วันนี้นี่ของจริง ของสด ของเดือด เพราะสิ่งที่กำลังเกิดขึ้นในญี่ปุ่นตอนนี้ ต้องบอกว่าแรงกว่าพายุหมุนหลายลูกมารวมกัน คือเงินญี่ปุ่นมันกำลังไหลออกจากประเทศตัวเองแบบยกถัง แล้วจะไปลงที่ไหนรู้ไหม ไทยเรานี่แหละโว้ย เริ่มจากสาเหตุใหญ่ก่อนเลย ค่าเงินเยนอ่อนจนคนญี่ปุ่นสะดุ้งพร้อมกันทั้งเมือง อ่อนแบบไม่เกรงใจใคร อ่อนจนคนญี่ปุ่นที่เคยเก็บเงินไว้ในประเทศ ต้องร้องว่า โอ๊ย เก็บไว้ก็หด นี่แหละตัวจุดชนวนที่ทำให้คนญี่ปุ่น เริ่มหาที่พักเงินใหม่แบบด่วนๆ ไม่งั้นเงินในมือแทบละลายหายไปต่อหน้า ผลคืออะไร คนญี่ปุ่นจำนวนมาก ทั้งนักเก็บออม ทั้งเจ้าของกิจการ ทั้งคนวัยทำงาน หันเงินออกจากญี่ปุ่นไปหาประเทศที่มั่นคงกว่า คุ้มกว่า และมีอนาคตสดกว่า และไทยเรานี่แหละที่เขาหันมามองเป็นอันดับต้นๆ โอ้โห ภูมิใจจนขนลุกซู่ ไม่ใช่แค่คนญี่ปุ่นนะ บริษัทญี่ปุ่นใหญ่ๆ นี่ก็เริ่มขยับ บางเจ้าปิดสาขาในประเทศตัวเอง ลดพื้นที่ ลดพนักงาน แต่กลับเพิ่มสาขาในไทย เปิดโรงงานใหม่ สร้างศูนย์ทำงานใหม่ เพราะเขามองว่าไทยมีทั้งแรงงานที่คุณภาพดี เมืองที่น่าอยู่ และต้นทุนที่คุ้มค่าแบบไม่มีใครเทียบได้ และที่มันโคตรน่าสนใจคือ เงินญี่ปุ่นที่ไหลเข้าไทยช่วงนี้มันมาแบบเงียบๆ ไม่ได้โวยวาย แต่มาแบบแน่น มาทีเป็นก้อนโคตรใหญ่ ทั้งซื้อที่ ทั้งเปิดโรงงาน ทั้งทำโครงการ ทั้งลงทุนระยะยาว คือมันไม่ได้มาแบบนักท่องเที่ยวถือกระเป๋า แต่มาแบบตั้งถิ่นฐานกันเลยทีเดียว
พูดถึงนักท่องเที่ยวญี่ปุ่นนี่ก็ของจริง เยนอ่อนทำให้พอมาไทยแล้วรู้สึกว่าคุ้มทุกบาททุกสตางค์ กินดีอยู่ดี เที่ยวสบาย กระเป๋าไม่แฟบ คนญี่ปุ่นบางคนถึงกับพูดว่าไทยนี่สวรรค์ชัดๆ เพราะเงินเขาซื้อคุณภาพชีวิตที่สูงกว่าในประเทศตัวเองหลายเท่า จนบางคนมาไทยทีแทบไม่อยากกลับบ้าน ที่ต้องอุทานคือ การที่เงินญี่ปุ่นไหลออกมาไทยแบบนี้ มันทำให้หลายธุรกิจในไทยได้แรงดันแบบสุดๆ ไม่ว่าจะเป็นร้านอาหาร โรงแรม ตลาดอสังหา ธุรกิจบริการ หรือแม้แต่ธุรกิจเทคโนโลยี มันได้แรงหนุนจากญี่ปุ่นทั้งทางตรงและทางอ้อม แบบเห็นผลจริงๆ และอย่าลืมนะ การไหลของเงินแบบนี้มันไม่ใช่แค่ชั่วคราว แต่มันคือการเปลี่ยนเส้นทางเงินระดับภูมิภาค ถ้าไทยรักษาจังหวะนี้ไว้ได้ ไทยจะกลายเป็นประเทศที่รับผลประโยชน์ยาวเป็น 10 ปี โอ้ย คิดแล้วมันอยากตะโกนลั่นให้คนทั้งประเทศรู้เลย พ่อแม่พี่น้องชาวไทยเอ๋ย โอ้โห ตอนนี้คือจังหวะทองของจริง ไม่ใช่คำโม้ ไม่ใช่คำลวง แต่มันคือเงินและคนญี่ปุ่นที่กำลังย้ายความหวังมาที่ไทยเต็มๆ ตอนหน้า เตรียมตัวให้พร้อม เพราะเราจะพูดถึงว่าทำไมช่วงนี้ไทยต้องลุกขึ้นกล้ากว่าเดิม และจะเกิดอะไรขึ้นถ้าไทยเดินหน้าแรงในตอนนี้ บอกเลยว่ามันจนต้องยืนฟัง
พ่อแม่พี่น้องชาวไทยเอ๋ย โอ้โห วันนี้ขอพูดแบบตรงๆ แรงๆ ให้สะเทือนยอดไม้ทั้งประเทศเลยนะ เพราะตอนนี้ไทยเราอยู่ในจังหวะที่ต้องกล้าแบบไม่ต้องรอใคร ไม่ต้องถามใคร ไม่ต้องกลัวใครอีกแล้ว คือถึงเวลาต้องเดินหน้าแบบกระทืบคันเร่งให้มิด เพราะถ้าช้าเมื่อไหร่ ซวยแน่นอน โดนประเทศรอบบ้านแซงแบบหายวับ เริ่มจากข้อแรก ความได้เปรียบของไทยตอนนี้มันโผล่เด่นเป็นสง่าแบบเห็นกันเต็มตา ไม่ว่าจะเป็นที่ตั้งประเทศ คนรุ่นใหม่ที่ไฟแรงจัด เมืองที่กำลังพัฒนา หรือแม้แต่เศรษฐกิจที่เริ่มดีดตัวแบบที่ญี่ปุ่นยังอึ้งหน้าเหวอ แต่ถ้าไทยไม่กล้าเดินหน้า กล้าตัดสินใจ ทุกอย่างจะค่อยๆ หายไปต่อหน้าต่อตาแบบเจ็บแสบมากนะเว้ย 2. ไทยอยู่กลางวงล้อมยักษ์ใหญ่ จีนก็มา ญี่ปุ่นก็มา อาเซียนก็กำลังโต ทุกประเทศกำลังแย่งกันให้โลกสนใจ แล้วถามหน่อย ถ้าไทยยืนเฉยๆ เหมือนคนกำลังหลับบนเก้าอี้ โลกจะเห็นเราไหมล่ะ ไม่มีทาง ประเทศที่ได้โอกาสคือประเทศที่กล้าโชว์ กล้าทำ กล้าประกาศว่าฉันพร้อม นี่แหละเวลาของไทยแล้ว 3. คนรุ่นใหม่ไทยเก่งขึ้นแบบไม่หยุด ทั้งความคิดไว ทำงานเป็น ระบบดิจิทัลก็โตแรง แต่ถ้ารัฐ ถ้าภาคธุรกิจ ถ้าเราไม่สร้างพื้นที่ให้พวกเขาได้แสดงฝีมือ คนเก่งก็จะไหลออกนอกประเทศหมด แล้วไทยจะกลายเป็นประเทศที่มีแต่โครงสร้าง แต่ไม่มีคนใช้โครงสร้างนั้นให้เกิดพลังจริงๆ โอ้ย แค่คิดก็เสียดายจนอยากกรี๊ด
4. การที่เงินญี่ปุ่นไหลเข้ามาในไทยตอนนี้ มันไม่ใช่อากาศธาตุ มันคือโอกาสทองวางกองอยู่ตรงหน้าแบบโต๊ะใหญ่ๆ แต่ถ้าไทยไม่กล้าคว้า ไม่กล้าปรับ ไม่กล้าลงทุน เดี๋ยวเงินมันไหลไปประเทศอื่นทันทีนะ เงินมันไม่รอใครเลยนะเว้ย และ 5 ซึ่งสำคัญแบบระดับประเทศ ไทยกำลังจะเข้าสู่เศรษฐกิจแบบใหม่ โลกกำลังเปลี่ยน การค้าเปลี่ยน พลังงานเปลี่ยน เทคโนโลยีเปลี่ยน ทุกประเทศกำลังแย่งตำแหน่งผู้นำใหม่ของภูมิภาค แล้วถามหน่อย ไทยจะยอมอยู่ในมุมมืดต่อไปไหม หรือจะลุกขึ้นประกาศว่า กูพร้อมแล้วโว้ย พ่อแม่พี่น้องชาวไทยเอ๋ย โอ้โห ฟังแล้วมันคุกรุ่นถึงใจใช่ไหมล่ะ เพราะนี่ไม่ใช่เวลามานั่งหวั่นใจ นั่งรอดู นั่งฟังปัญหา แต่เป็นเวลาที่ไทยต้องเดินหน้าแบบกล้า บ้าพลัง วิ่งขึ้นเขาแบบไม่รอใครทั้งนั้น ตอนหน้าจับเก้าอี้ไว้ให้แน่น เพราะเราจะไปถึงคำถามสุดท้ายว่า อีก 10 ปี ไทยกับญี่ปุ่น ใครจะพุ่ง ใครจะร่วง ใครจะนำ และใครจะต้องหันกลับมามองไทยแบบตะลึงตาค้าง บอกเลยว่าเดือดจนพื้นสะเทือน พ่อแม่พี่น้องชาวไทยเอ๋ย โอ้โห มาถึงตอนสุดท้ายแล้วนะ และวันนี้เราจะพูดเรื่องที่หลายคนไม่กล้าพูด แต่แม่งต้องพูด เพราะมันถึงเวลาแล้วที่เราต้องถามกันตรงๆ ให้ดังลั่นว่า อีก 10 ปี ไทยกับญี่ปุ่น ใครจะพุ่ง ใครจะร่วง ใครจะนำ ใครจะต้องหันมามองใคร โอ้ย คำถามเนี่ยมันสะใจสุดๆ เพราะถ้าเรามองภาพรวมตอนนี้ ญี่ปุ่นกำลังเจอปัญหาแบบหนักหนาสาหัส ทั้งแรงงานขาด คนแก่เพิ่ม เศรษฐกิจชะงัก ค่าเงินอ่อนแบบลากเลือด เหมือนนักมวยที่เคยเป็นแชมป์ แต่ตอนนี้ยืนโงนเงนแทบจะล้มอยู่แล้ว แต่ยังพยายามฝืนตัวเองให้ยืนบนเวทีต่อไป ส่วนไทยเรา แม้ยังมีปัญหา มีเรื่องให้แก้ มีเรื่องต้องระวัง แต่เส้นกราฟของไทยมันดันชี้ขึ้น ชี้ขึ้น และยังชี้ขึ้นอีก คนรุ่นใหม่ไทยกำลังแผลงฤทธิ์ เศรษฐกิจใหม่กำลังโต เมืองกำลังเปลี่ยน ต่างชาติเริ่มไหลเข้า เงินญี่ปุ่นก็ไหลมา ธุรกิจใหม่ผุดเป็นดอกเห็ด และไทยกำลังกลายเป็นศูนย์กลางใหม่ของภูมิภาคแบบเต็มตา โอ้โห แค่คิดภาพไทยอีก 10 ปีแล้วมันขนลุกเลยนะ ไทยอาจจะกลายเป็นประเทศที่ญี่ปุ่นต้องเข้าคิวมาขอร่วมลงทุน ขอเทคโนโลยี ขอทำธุรกิจร่วม และอาจถึงขั้นต้องศึกษาแบบไทยเพื่อรับมือโลกใหม่ และพูดตรงๆแบบไม่ต้องอายใครนะ ถ้าไทยเดินหน้าแรงพอ ไทยมีสิทธิ์แซงญี่ปุ่นในบางด้านแบบชัดเจนได้เลย ไม่ใช่เรื่องเพ้อ ไม่ใช่เรื่องเวอร์ แต่มันคือเส้นทางที่เห็นได้จริงจากวันนี้นี่แหละ ในเรื่องเศรษฐกิจสร้างสรรค์ ในเรื่องท่องเที่ยว ในเรื่องบริการ ในเรื่องธุรกิจใหม่ ในเรื่องดิจิทัล ในเรื่องพลังงานสะอาด ในเรื่องระบบเมือง ไทยมีโอกาสขึ้นนำแบบงามๆ ให้ญี่ปุ่นต้องหันมาอุทานว่า โอ้ยไทยนี่มันของจริง พ่อแม่พี่น้องชาวไทยเอ้ย โอ้โห นี่คือยุคที่ไทยไม่ต้องวิ่งไล่ใครอีกแล้ว แต่เป็นยุคที่ต่างชาติจะต้องวิ่งตามไทยแทน เพราะไทยกำลังยืนขึ้นแบบเปิดหน้า อ้าแขน และประกาศว่า ถึงเวลาของไทยแล้วโว้ย 10 ปีจากนี้ ความต่างจะชัดขึ้นเรื่อยๆ ญี่ปุ่นจะค่อยๆต้องแก้ปัญหาเก่า ส่วนไทยจะได้วิ่งบนถนนใหม่ที่กว้างกว่าเดิม เร็วกว่าเดิม และไกลกว่าเดิม นี่คือเวลาที่ไทยต้องเชิดหน้าเดินแบบสง่าผ่าเผย นี่คือเวลาที่เราต้องเชื่อในพลังของประเทศเรา และนี่คือเวลาที่ต้องบอกกันดังๆว่า อนาคตอยู่ข้างไทยแล้ว พ่อแม่พี่น้องเอ๋ย